ซูชิเบิร์นไฟคำโตๆสุดคุ้ม อร่อย สดสะอาด ไม่ต้องไปทานที่ไหนไกลครับ เชิญทุกท่านพบกับคาราสึซูชิเบิร์นไฟ จังหวัดอยุธยา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ Big Map Review อยู่กันที่จังหวัดอยุธยาเช่นเคยครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรีวิวร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง เอาใจสาวกแดนประดิบกันสักหน่อยครับ ด้วยอาหารญี่ปุ่นเกรดพรีเมียม ราคาสบายกระเป๋า ที่ในตัวเมืองแห่งนี้ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนโรจนะ ตลาดแกนอยุธยาครับ เข้าง่ายออกสะดวกที่จอดรถก็ครบครัน ตกแต่งร้านได้อย่างสวยงามในสไตล์ญี่ปุ่น พร้อมมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย มาดูในเรื่องของอาหารกันบ้าง อาหารที่นี่เจ้าของร้านบอกว่าเน้นวัตถุดิบที่สด สะอาด ราคาที่คุณลูกค้าสามารถจับต้องได้ มีเมนูให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย เมนู ไม่ว่าจะทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านก็เข้าทีครับ ผ่านไปผ่านมาทางนี้ อย่าลืมแวะเข้ามาลิ้มลองได้เลยนะครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้ายาวๆไปจนถึง สี่ทุ่ม สำรองที่นั่งได้ที่โทร ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า สาม ห้า หก สาม เก้า หรือเพจ Facebook คาราสึซูชิเบิร์นไฟ แล้วแวะเข้ามาลองกันได้นะครับ คาราสึซูชิเบิร์นไฟ ชื่อนี้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ